ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวควาบีบิวทุกคนวันนี้บีบิวจะมา reaction กับอีกหนึ่งหนังนะคะ ที่เรียกว่า น่าดูไม่แพ้กันเพราะแค่นักแสดงกับผู้กำกับบีบิวก็พร้อมจะกดตั๋วเข้าไปดูแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Hypnotic จิตบงการปล้นนั่นเองนะคะ ที่ได้พระเอกที่เป็นแบบ batman ที่เราก็รักอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือเบน แอฟเฟล็กค่ะ แล้วก็เป็นผลงานกำกับของ Roberth Rod ริเกสนะคะ ที่บีบิวชอบฝีมือการกำกับเขามาตั้งแต่มาเชเต้บอกเลยว่ามันจัดจ้าน เดี๋ยวอันนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ 3 2 1เรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสะกดจิตด้วยเดี๋ยวไปดูกันมันจะเป็นยังไง
Your daughter. The park?
Wasn't paying attention. Just for a second.
Work?
Think I'm ready for duty.
เราจะมีการปล้นธนาคาร
Panic's the only thing keeping me sane. What's the call?
I'm calling to report a bank robbery.
Is this crime currently in progress?
Today.
You see that guy on the bench? Lighter. That guy's up to something. It's very hot today. It's like a furnace.
It's like a furnace.
เฮ้ย เดินแก้ผ้าไปงั้นเลยเหรอ
There's a safe deposit box.
Is that the target?
Vault 23.
Hands up! But I'm the wrong man. Where is she?
เอ้ย อะไรวะน่ะ
I know you called the tip in on the bank heist. Who the hell are you?
What makes total strangers off the elaborate bank heist? Are you familiar with the concept of hypnotics?
Hypnotic การสะกดจิต
Hypnotics have the ability to influence the brain, sound,
อ๋อ มันถือไฟแช็กด้วยเสียง
voice,
คำพูด
locking eyes. Hypnotics use them to make you see a version of the world that doesn't exist.
X.
It's not you anymore.
ความเป็น จริง
I have to know everything. Why me? Why my daughter?
กำหนดได้เป็นความเป็นจริงที่กำหนดได้ อุ้ย
What you see isn't real!
เบน แอฟเฟล็ก
Hypnotics make everything you see and do
อลิส บลาดา
perfectly normal.
โหมันสะกดจิตอะไรเบอร์นั้นน่ะ 22 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์รอพี่บูไปหนึ่ง My God มันเป็นหนังที่ไอเดียล้ำ เอาจริงๆ พอเราเห็นการสะกดจิตอะมันทำให้บิวอดนึกถึง Inception ไม่ได้ มัน ทุกคนต้องเคยดูเพราะนี่คืออีกหนึ่งหนังที่เรียกว่าเป็น ตำนานอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าค้น ลงไปในจิตใต้สำนึกของคนคนนั้น แล้วต้องการข้อมูลอะไรหรืออยากได้อะไรมันโจรกรรมทางแบบทางความคิดทางการสะกดจิต นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันเหมือนกันที่ Roberth Rodriguez เขาได้เอาการสะกดจิต มาทำเป็นการปล้นขึ้นมานะคะ ซึ่งอันเนี้ยบีบิวรู้สึกว่ามันมีความซับซ้อนมากกว่า Inception หน่อยๆ เพราะว่า Inception มันคือการที่ คุณต้องหลับ แล้วไหล ลงไปในจิตใต้สำนึกมันหลับทั้งคนที่เป็นตัวที่เป็นคนที่จะต้องเข้าไปกับคนที่เป็นนักสะกดจิตต้องลงเข้าไปมันคือการไปค้นจิตใต้สำนึกเว้ยอันนี้บีบิวพูดจากความทรงจำเลยนะ ไม่ได้แบบว่าข้อมูลแบบไปล้วงลึกหรือเป๊ะขนาดนั้นกับ Inception แต่บีบิวเป็น อีกหนึ่งคนที่ชอบ Inception มากๆ แล้วดูหลายรอบมากๆนะคะ แต่อันเนี้ย บีบิวว่ามันล้ำกว่าเว้ยมันล้ำกว่าตรงที่ตัวของโจรคนเนี้ย เขา สะกดจิตตำรวจสะกดจิตใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นคนรู้จักกันเลยให้มาปล้นธนาคารด้วยกันแล้วพระเอกเองก็โดน อีตาคนเนี้ยสะกดจิตเว้ย ถ้าจะเห็นในตัวอย่างตัวร้ายคนนี้นะคะเขาใช้เสียงของไฟแช็กในการปรึ้งปรังแล้วบอกเฮ้ยวันนี้มันร้อนนะเว้ยร้อนเหมือนเตาอบแล้วคนก็เดินแก้ผ้าออกไปเลยคือเราว่ามันร้ายกว่าใน Inception ตรงที่เขาใช้ด้วยการ เสียงในการสะกดจิตใช้คำพูด ทำให้คนเชื่อแล้วทำให้คนคนนั้นน่ะเห็นภาพนั้นเสมือนเป็นจริงแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่คนนั้นน่ะเชื่อไปแล้วว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเหมือนจะเห็นในตัวอย่างที่พระเอกเห็นตึกมันเลื่อนได้หรืออะไรบางอย่างจนนางเอกต้องบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นนะมันไม่ใช่เรื่องจริงโดยในครั้งนี้นะคะตัวของเบน แอฟเฟล็กเองก็ออกปากเองเลยนะว่าหนังเรื่องนี้ มันจะล้ำมากกว่าที่คุณเคยเห็นมาก่อนแล้วเขาได้ให้สัมภาษณ์ต่ออีกว่าจริงๆอ่ะหนังเรื่องนี้คนดูอาจจะตามไม่ทันในช่วงแรกเลยก็เป็นได้ เพราะคุณอาจจะงงไปพร้อมกับพระเอกเลยเว้ยว่าเฮ้ยสรุปแล้วอันนี้มันคือเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงกันแน่บีบิวเท่าที่อ่านตามอ่านบทสัมภาษณ์ของเบน แอฟเฟล็กมานะคะแล้วก็ดูในตัวอย่างรู้สึกว่า มันล้ำมากกว่าที่เรารู้สึกได้จริงๆเว้ย อีกหนึ่งความน่าสนใจมันคือเรื่องย่อเว้ยแค่เรื่องย่อมันบีบิวก็รู้สึกว่าล้ำเกินกว่าไอเดียไปอีกนะคะ เพราะว่าเรื่องย่อเนี่ยแดนนี่รูคที่เล่นโดยเบน แอฟเฟล็กนะคะเขาก็เป็นตำรวจที่เข้าไปพัวพันกับการโจรกรรมการปล้นธนาคารครั้งใหญ่ที่เราเห็นในต้นตัวอย่างเนาะแล้วเขาดัน ต้องไปพัวพันเพราะว่าลูกสาวสุดที่รักเนี่ยถูกจับตัวไปอีกด้วยมันไม่ได้แค่เราต้องไขคดีว่าใครมาเป็นโจรปล้นแต่เราจะต้องช่วยลูกสาวให้ปลอดภัยนะคะ แล้วนางเอกหรือจะเรียกว่านางเอกก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ามันดูมีความซับซ้อนนั่นก็คือไดอาน่าครูซนะคะเขาเป็นหญิงสาวผู้เชี่ยวชาญด้านการสั่งจิตมาช่วยพระเอกแกะรอยคือทุกคนนึกออกปะว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการสั่งจิต จริงๆจะมาเป็นผู้ช่วยพระเอกหรือจะเป็นผู้ช่วยตัวร้ายก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีความหักมุมซ่อนอยู่ในนั้นน่ะคือมันไว้ใจใครไม่ได้เพราะคนที่ช่วยอาจจะเป็นตัวช่วยของตัวร้ายก็เป็นได้หรืออาจจะถูกสะกดจิตมาอีกทีก็ สุดเกินคาดเดามันแบบมันล้ำเวอร์แล้วผู้กำกับเนี่ยเขาได้ไอเดียเนี้ยมา20กว่าปีเว้ยที่แบบอยากจะทำแบบเนี้ยแต่มันยังไม่สมบูรณ์ไม่ต้องแบบ ตบตีกับความในหัวกว่าเขาจะ ทำออกมาให้เราเป็นภาพยนตร์ได้บีบิวรู้สึกว่า น่าสนใจ เรียกว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของคนที่ชอบหนังแอคชั่นมากๆเลยนะเว้ยแล้วเป็นหนังแอคชั่นที่แบบมันมีความหักมุมเพราะว่าในตัวอย่างเราจะเห็นเลยเว้ยว่าผู้กำกับเขาแบบใส่หลายไอเดียมากเพราะว่าคนที่ถูกสะกดจิตอะยังมีสติครบถ้วนอยู่มันจะแตกต่างกับ Inception อย่างที่บีบิวบอก Inception คนที่ถูกสะกดจิตหรือคนที่ถูกเข้าไปในความทรงจำอะหรือใจจิตใต้สำนึกอะมันต้องหลับแต่อันนี้ไม่หลับ อันนี้ยังตื่นอยู่และใช้เสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมีความหักมุมเพราะ ตำรวจด้วยกันเองก็หัดมาห้ำหั่นกันเองและ โจรธนาคารปล้นธนาคารมันจะแบบจะถูกจับอีท่าไหนบีบิวว่าเราต้องมาลุ้นกันใน Hypnotic จิตบงการปล้น 22 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะเอาเป็นว่าบีบิวอะไปดูแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนแน่นอนว่ามันจะเด็ดสลติแอคชั่นจะมันขนาดไหนแล้วมันจะหักมุมมากกว่าที่คุณเคยดูหรือเปล่าเดี๋ยวบีบิวจะไปพิสูจน์ด้วยตาของบีบิวเองแล้วจะมารีวิวอย่างแน่นอนค่ะยังไงนะคะบีบิวก็ขอจบคลิป reaction Hypnotic จิตบงการปล้นเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครเนี่ยยังไม่เคย subscribe บีบิวเลยก็สามารถกดติดตามได้ตามด้านข้างนี้เลยนะคะพิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะมีทั้ง Facebook IG แล้วก็ TikTok ให้ติดตามกันนะคะมี YouTube ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะคะยังไงก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ